สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ pataya touring ได้มีโอกาส นะครับ ผ่านมาทาง บ้านนิคมนะครับ ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้มาพบกับ คุณยนต์ นะครับคุณคุณยนต์รัตน์นะครับซึ่งกำลัง เก็บเกี่ยวหญ้าอยู่นะครับ หลายคนก็คงอยากรู้อยากทราบนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเราไป คุยกับคุณยนต์เลยนะครับ
สวัสดีครับ โอ้ย
ครับ
คุณพี่เกี่ยวหญ้าไปให้หยังน้อนี่
ไว้ให้วัวครับผม
ไปให้งัวนี่นะครับเนาะหญ้ามือละจักเที่ยว
ครับ สองครับ
มือละสองเที่ยวนะครับเนาะเกี่ยวหญ้าอยู่ข้างบ้านนี่ ขออนุญาตถามไปนำเด้อเอาเกี่ยวไปให้ให้งัว
ครับ
งัวจักโต
สิบสองครับผม
งัวสิบสองโตนะครับเนาะนี่สุดยอดอีหลีหญ้าได้ซื้อว่าส่วนอ่าหรือมีแต่เกี่ยวเอาเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ ได้เกี่ยวเอาครับ
เกี่ยวเอาบ่ได้ซื้อเทื่อเนาะ
ครับ ถ้าจำเป็นก็ซื้อ
เอาจำเป็นก็ซื้อคือกันนะครับเนาะนี่โอ้สุดยอดอีหลีครับ นี่ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังนำทางเนาะครับเนาะมือละสองเที่ยว
ก็สอง สองรถเข็นนั่นเลยครับ
มือละสองรถเข็นนะครับสำหรับงัวสิบสองตัวเพิ่นนะครับเนาะโอ้ยดีหลายนะเป็นวิถีหนึ่งของของคนเฮา นะครับเนาะ อืม
ครับ
<laughs> นะ ครับ
แต่หญ้าเขาเจ้าปลูกไว้นะข้างๆเนี่ยว่าผมผมเห็นเขาเขียนป้ายติดไว้นะ ผมเลย
น่าจะ
บ่กล้าลงไปเกี่ยว
อืม บางเทื่อเพิ่นก็บอกว่ามีบ่กล้าเกี่ยวย่าน ย่านมีคนมาปลูกไว้เพื่อให้งัวให้ควายเขาเนาะครับเนาะเพิ่นก็บ่กล้าเกี่ยวบางเทื่อนะครับเพิ่นว่า นะครับอันนี้ก็ มันอยู่ในเขตทางหลวงก็บ่น่าจะมาปลูกไว้เพื่อเป็นของส่วนตัว นะครับอันนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะก็บ่เคยเห็นก็เพิ่งได้ยินเพิ่นว่านี่ล่ะว่ามี บางเทื่อมีการมาปลูกไว้นำว่าซั่น เออแนวนี้ก็มีนะครับเนาะเออผมเคยเห็นคือกัน ครับ ครับมือละสองรถเอาไปให้งัวสิบสองโต ยอด นี่ครับ คนขยันหากินเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไปนะครับสุดยอดอีหลีครับนี่ครับมือละ มือละสองเที่ยวรถนี่นะครับสุดยอดอีหลี นะครับเนาะ ก็ขอบคุณ คุณพี่พยนต์หลายๆคุณพี่ยนต์เนาะ
ครับขอบคุณครับ
หลายๆที่ให้ได้เผยแพร่ การวิถีชีวิตของแต่ละมือ
ครับ
นะครับขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ก็ผมก็ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับขออนุญาตครับ
สำหรับวิถีชีวิต ของชาวบ้านหรือของใครๆก็ตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดำรงหรือการปฏิบัติตามวิถีทางของตนเองเพื่อ ดำรงชีวิตอยู่นะครับ ให้อยู่รอดได้นั่นเองนะครับ แต่การดำรงชีวิตที่ดีนั้น จะต้อง ไม่สร้างความลำบาก ไม่ต้องสร้างให้ผู้อื่นเขาเดือดร้อนจากการดำรง หรือในวิถีทางของตนเอง นั่นถือว่าเป็นวิถีทาง ดำเนินชีวิตหรือวิถีชีวิตที่ดีที่สุดนะครับ ผู้อื่นก็จะยินดีด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม กรุณากดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปขอบคุณครับ